เก็บปืนอยู่วะ
ไกลกันไม่ไกลตอนนี้
ตายสัตว์
เถื่อนเลย ตายแล้ว ได้เลย ขึ้นเช้าตะวัน
แม่ไอสัตว์โป ไอหน้าหีมันดำดินให้กูดูอ่ะ
ใช่เหรอ
คุยกูยิงโปตายไว้แมนกูยิงโปตายบาท 4,000 กว่าบาทนะ
เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวมาเดี๋ยว
แตกไอสัตว์แตกแตกแตก
เอาเชือกด้วย
ตาย VS แตก VS แตกยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
เอาเชือกด้วยออฟ
แม็กกูเกิดตรงมึงพอดีอ่ะ
แตกแตก
แม็กกูยิง VS แตกแล้วนะ
โอเคโอเคโอเค
เกิดเลยนะเว้ยตรงเนี้ย
เข้าเมืองว่าเข้าเมืองว่า แล้วค่อยไปเล่นฝั่งนู้นอ่ะ
ไปเล่นฝั่งนู้นดีกว่าฝั่งนู้นไม่ค่อยมีจุดเกิดอ่ะเฮ้ยแมนเฮ้ยเดี๋ยวมึงเห็นไอ้จุดตัวเกิดเมื่อกี้ป่ะ แตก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 ตัวเกิดแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
ไอ้เหี้ย ไอ้ยิงเด้ยิงเด้ โอ้ย โอ้ยกูแตกไอ้สัตว์นัดเดียวนัดเดียวเข้าหัวเลย สัตว์ยืนอยู่
แตกแตกแตกไอ้แมนที่ยิงมึงแตกแล้วไอ้สัตว์
แม่งกดแต่งกดอะไรเซฟอะไรนะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
แตกตาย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 ตัวนึงข้างบนตายแล้ว
กดแต่งไหม
หาเด็ก
ตายนี่หว่าตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ออฟออฟออฟดูไว้ออฟดูไว้ แตกแตกแตก
แตกแตกแตกแล้วไอ้โล่ที่แตกแล้ว
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ขึ้นไปเลยออฟดันไปเลยดันฝั่งนั้นไปเลย
มึงเข้าไปแม็กแล้วมึง
เฮ้ยออฟเอสหลัง
เข้าไปที่แม็กแรกเลยอะ
แตกแตกออฟแตกแล้วแตกแล้ว
คู่กันอะแค่นั้นอะ
โอ้ยอะไรเพื่อนกูไอ้สัตว์เนี่ยเพื่อนกูอย่ามายุ่งอย่ามานะแมนนะกูอะแมนมันอ้อมไปข้างหน้าแล้วแมน มันอ้อมไปข้างหน้าอ้อมไปฝั่งนู้นมันอ้อมไปฝั่งนู้นมึงดักฝั่งนู้นไว้กูดักฝั่งนี้ฮะ
เฮ้ยไอแมนมันมีเซตถึกกันนะ
แตกแตก
สวยสวย ไอโอมเกิดอะไรแล้วอะเซนตี้มันเด้เป็นทองไอ้เนี่ย
ไปเรื่องกูใส่กระเป๋าก่อน
ไอโอมอย่ายืนนิ่งโอมอย่ายืนนิ่ง กดกระโดดไว้ตลอดไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันยิงเข้าหัวยังไงนะ แตกแตกเดี๋ยวแตก เฮ้ยไอโอมยิงดิโอมยิงดิเอาดิเอาดิ
ใครยิงวะ
แตกระดับแม่งยิงโคตรคมเลยอะ
กูเอฟเอ็กไอ้สัตว์เนี่ย แตกแตกแตก
สวยสวยเดี๋ยวลงไปใหม่
เร็วๆเฝ้าของให้วอยให้วองให้เข้าเหมือนแดก
เขาบอก
เฮ้ยชวนไปหน่อย
แตกแตกแตกเหี้ยเหี้ยอะไรไม่รู้แต่กูชอบเหี้ยแม่งตัวเลย
แตกแตกแตก พลอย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 เกิดพลอยเกิด
เอ้ยกูขอยิงพลอยกูขอ
คนชื่อพลอยอ่ะอีตัวผู้หญิงไอสัตว์ถือปืนอ่ะ
กูขอยิง
เอ้ยใครเก็บของอยู่เนี้ยระวังนะเว้ยแมน
เนี่ยขอยิงพลอย เอ้ยยิงให้หน่อยไอ้ตัวนั้นอ่ะกูจะขอยิงพลอยก่อน
เอ้ยเอ้ยมึงยิงกดมานี้กดมานี้กดไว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 ้ แตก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 
พลอยแตกพลอยแตกพลอยแตกกูแตกไหนด้วย
แตกแตก
ไอสัตว์
เรียบร้อยตัด
โดนแมนแล้วเหรอวะ
โดนแล้ว
ไอ้มึงไปไหนกันน่ะ ฝั่งโน้นฝั่งโน้น กูเห็นอยู่ไอ้โอมกำลังไอ้นี่ของเลยอุ้ย
ไอ้ขวาเกิดโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ใช่ฝั่งโน้นเหรอไอ้ควายไม่ใช่
ฝั่งไหนอ่ะ
โน่นไอ้ตรงไอ้นั่นน่ะนู่นเลยตรงนู้นไหนป่ะ ไอ้ซ้ายอ่ะนั่นน่ะนั่นน่ะขามันอ่ะอันนี้เอาดิ
อ๋อเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตื่น คือชีพขึ้นมาเมื่อสาว
ไอ้ยิงขา
ไอ้จริงกดขานวะลุกกดขานวะ
ไอ้ยิงขามันยิงขามัน
เฮ้ยแม่อีกตัวอีกตัว
เฮ้ยแมนกูเริ่มหยิบจับของไวขึ้นแล้ว
ไหน เดาให้เดาให้เดาให้
แมนเอาไปแมนเอาไป
ขอร้องขอร้อง
เฮ้ยมันมีเหรอ
แตกแตกแตกแมนแตกแล้วแตกแล้ว
ไอ้แมนมันช่วยกูได้ แมนหลังเข้าหลังเข้า
เวียแตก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  แม่งยิงไอ้เชี่ยออฟอยู่พอดี
ยัง
ใครเล่นเวียเอสวะออฟเหรอ
เฮ้ยบ้านนี้มีบ้านนี้
แตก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 แล้วออฟ
เยอะเยอะอ่ะไอ้แฟนที่เดินไปริมตรงนู้นแหละ
เฮ้ยแตกแตกเมื่อกี้มันกดมึงอะแตกแล้วนะ
แม่งเลยไป
แตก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  LS แตก
อยากเล่นก็แบบเซิร์ฟ
เก็บเลยเก็บเลย
ไว้เก็บไว้ใส่แล้วใส่
เฮ้ยชวนเต้หน่อยเด็ก
เวียแตกเวียแตกเวียแตก แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ววิ่งออกไปได้แล้วใครเนี่ยไอ้เหี้ยออกมานี่ มันแตกแล้วมันแตกแล้ว
เกาะไม่มีไปด้วยแล้ว
แตกแตกแตกหมดแตกหมดแตกหมด
มันทีใหม่มันก็ไม่ขึ้นแบบ
ตายแล้วก็
แตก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 ออฟแตกแล้ว
แล้วแต่อารมณ์
ไอ้เหี้ยหลุดเหรอเฮ้ยทำไมพอกูเล่นเอ้ยหลุดอีกแล้วแมนมึงหลุดปะ
หลุด
แตกแตกแตกสอง
ขับเลยกูจะเก็บของ
ตามมาตามมาตามลูกพี่มาออฟเพื่อน มาเถอะ
ไอ้กูเจอคนกูเจอคน
แตกแตกแตก